บนที่เต็นท์ด้านข้างด้วยนะคะ เชิญขึ้นมาเลยนะคะใครที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารวมกันบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ เชิญเลยนะคะพี่น้องที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ได้พักให้หายเหนื่อยแล้วเนาะ เชิญนะคะเชิญนะคะเชิญเลยค่ะ ก็สำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการอ่าน จดหมายเปิดผนึกนะคะ ถึงรัฐบาลเผด็จการนะคะรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ รัฐบาลเผด็จการที่กำลังจะออกพรบควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชน อันเป็นกฎหมายที่ไม่ชอบธรรม ที่จะเอามากดหัวพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะส่งสารนะคะถึงประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็คณะรัฐบาลคสช.ทั้งหมดนะคะว่าพวกเราไม่เอาพรบควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนนะคะ
เมื่อวานไปนั่งกับพี่เออย่างเงี้ย <laughs> นั่งอยู่นู่น
สวัสดีคุณวีรชนหกตุลานะคะ สวัสดีคุณทวีศักดิ์ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่วงเวลานี้นะคะ สิบสี่นาฬิกาสามนาทีนะคะ กลับมาเกาะติดบรรยากาศกันที่ UN นะคะ
ค่ะก็สำหรับในลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเชิญ
กับ
ตัวแทน
ขบวนการต่อต้านพรบการควบคุมกลุ่มนะ
ขบวนการ ต่อต้านกฎหมายควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนนะคะได้อ่านจดหมายถึงรัฐบาล เผด็จการนะคะโดยจะมีตัวแทน ของขบวนการสองคนนะคะก็คือ นางสาวมณีนุชอุทัย